เดี๋ยวจะพามารู้จักพายุคากิอ่ะ
ไม่ใช่คาจิกิค่ะ
อาคาจิกิก็สับสนตลอดเลยพายุคากิคาจิกิอะไรเงี้ย
เออเนาะ คาจูกุอะไรก็ว่าไปหลายชื่อเหลือเกิน
อ่า แต่แต่แปลกว่าทุกพายุจะมีชื่อที่ประจำตัว
อืม
อย่างพายุวิภาอะไรเงี้ยอ่า
แต่ก็งงเหมือนกันนะว่าเขาสามารถที่จะมาตั้งชื่อได้ยังไง
ครับ ใช่ใช่ใช่ ก็เลยสงสัยไงเลยไปหาข้อมูลว่า
อืมค่ะ
เนี่ยจะพามารู้จักว่าพายุคาจิเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
อ่ามันคือยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมอะ
เออมันพัดมาจากไหนมีความรุนแรงอะไรบ้าง
เออค่ะ
พายุคาจิกินี่คือพายุที่ก่อตัวบริเวณอ่าวตังเกียทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณสองร้อยกิโลเมตรทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองวินประเทศเวียดนามหรือที่ลองติจูดที่
อืม อืม
สิบหกจุดสี่ องศาเหนือนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ความรุนแรงของพายุคาจิกิเนี่ยอยู่ที่ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห
อืม
แรงนะ
โอ้แรงอยู่นะ
แรงเลยนะโอ้โห
ใช่ค่ะ
พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวด้วยความเร็วประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมเนี่ยจะขึ้นเอ่อเขาขึ้นมาแล้ว
อืม
ที่ประเทศเมืองวินประเทศเวียดนามตอนบนนั่นเอง
ค่ะ
อ่าพามาดูพายุคาจิกิแปลว่าอะไรนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แปลว่าอะไร ความหมาย
แปลว่าปลาทะเลที่มีสีสวยงาม
อืมโห
ความสวย
ชื่อนี้ชั
มันเป็นความสวยงามที่แฝงด้วยอันตรายอะ
ชื่อสวยเนาะ อืม
เนาะแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
ตั้งชื่อโดยประเทศญี่ปุ่นและกำลังกลายเป็นพายุลูกที่สิบสามที่จะก่อตัวขึ้นในปีนี้ด้วย
อืมนี่แหละมันก็เลยโยงเข้ามาเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าทางช่วงตีห้าที่ผ่านมาค่ะทางกรมอุตุเขาได้มีการประกาศฉบับที่สิบเก้าเรื่องของพายุคาจิกินี่แหละเช็คพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยนะคะอาจจะไม่ได้รับตรงๆนะแต่ว่าได้รับผลกระทบแน่นอนนะคะโดยร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนทำให้บริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะคะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ตรากนะคะตากนะคะสุโขทัยและอุตรดิตถ์ค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่ที่เราได้ไล่เลียงชื่อไปเมื่อสักครู่นี้ระวังอันตรายกันหน่อยค่ะจากฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดอะไรคะถ้าเกิดน้ำเยอะแล้วมันจะเกิดอะไรคะพี่เก่งคะ
นะ อืม ครับ ครับ น้ำท่วม
ถูกต้องค่ะน้ำท่วมฉับพลันนะคะและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม
อืม
สิ่งที่ต้องรับมือนี่คือเขาประกาศออกมาแล้วนะจังหวัดที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้
อืม ครับยังไงบ้าง
ระวังกันหน่อยน้ำฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะโดยคาดว่านะคะจังหวัดคาดว่าที่จะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะในช่วงของวันนี้
อืม
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะไปดูที่โซนแรกที่ภาคเหนือนะคะมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่าน
ครับ
แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นี่เป็นของภาคเหนือ ไปดูโซนอีสานกันหน่อยค่ะ ที่จังหวัดเลยและจังหวัดหนองคายนะคะ สองจังหวัดด้วยกัน แต่ว่าอาจจะมีจังหวัดอื่นที่ได้รับปะปายบ้างเล็กน้อยนะคะ อาจจะไม่ได้หนักมาก
อืม
ส่วนภาคกลางนะคะ อยู่ที่อุทัยธานี กาญจนบุรีนะคะ ราชบุรี รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ส่วนภาคตะวันออกนะคะ อยู่ที่นครนายก จันทบุรี และตราดนะคะ ส่วนภาคสุดท้ายภาคใต้ค่ะ มีสองจังหวัดด้วยกันคือชุมพร และก็ระนองนะคะ โดยจังหวัดที่เราได้ไล่เรียงมาตรงนี้คือจะได้รับผลกระทบเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ
อืม ครับ
อาจจะมีเรื่องของการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ อันนี้เป็นกลุ่มจังหวัดที่เราได้บอกไป ส่วนจังหวัดอื่นที่ไม่มีก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะอาจจะได้รับเรื่องของฝนตกโปรยปลายบ้างนะแบบ
อืม
มาเป็นละลอกละลอกอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะกำลังค่อนข้างแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนนะคะ เริ่มมีกำลังอ่อนลง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้นะคะพี่น้องชาวเรือนะคะ คนที่เดินเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ เข้าไปติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ย้ำว่าใกล้ชิดเลยนะคะ
ครับ
และสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะเป็นการโทรที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง โทรไปได้เลยค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็
อืม
ติดตามข่าวสารและเตรียมพร้อมรับมือ
ถูกต้องค่ะ
ให้ดีนะฮะ ส่วนพี่น้องประชาชนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ก็อาจจะมีติดติดบ้างปลายๆก็ก็เตรียมรับมืออ่าก็เตรียมรับมือให้ดี
ใช่โดนบ้างนะคะ ก็ ใช่เหมือนอุบลราชธานีในช่วงของเมื่อวานเมื่อวานก็มีฝนตกหนักนะคะ
ครับ
แล้วก็วันก่อนก็คือมีการแจ้งเตือนมาเลยจากทางเอ่อทางโทรศัพท์ที่เขามีการส่งข้อความมาแจ้งเตือนใช่
อืมอืม เซลบอสแคส
Cell Broadcast นะคะ
อืม
Cell Broadcast Alert นี่เอง
อืม
ก็มีการแจ้งเตือนมาว่าในพื้นที่ของเราอาจจะได้รับเรื่องของเอ่อผลกระทบจากพายุคาจิกินี่แหละนะคะ
ครับ
ก็อาจจะมีฝนตกหนักบ้าง ก็เตือนให้พี่น้องประชาชนระวัง การออกไปข้างนอก การขับขี่รถยนต์ การดูแลสุขภาพตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเราจะมีวิธีการรับมือยังไงนั่นเองค่ะอืมถูกต้องใช่ค่ะ
หน้าฝนด้วย หน้าฝนด้วยน่ากลัวเหมือนกันนะอ่ะไปดูหลายหน่วยงานแหละเขาช่วยกัน